สวัสดีครับไอ้ลาพเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับวันนี้ก็มีข่าวมาแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับเรื่องแรกในวันนี้นะครับล่าสุดนายจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับได้มีการเปิดเผยผลการประชุมคณะกรรมการนโยบายและก็บริหารจัดการมันสำปะหลังหรือว่าทางนบมสนะครับครั้งที่หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งก็มีการประชุมผ่านระบบซูมนะครับโดยที่ประชุมก็มีมติเห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปีที่สามซึ่งก็เหมือนกับปีที่หนึ่งและก็ปีที่สองยกเว้นระยะเวลาการรับสิทธิ์ของพี่น้องเกษตรกรที่จะมีการครอบคลุมเกษตรกรอย่างทั่วถึงมากขึ้น และก็กำหนดราคารวมถึงปริมาณประกันรายได้เท่ากับปีที่ผ่านมาก็คือ มันสำปะหลังนะครับเชื้อแป้งอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กิโลกรัมละ สองบาทห้าสิบสตางค์ช่วยเหลือครัวเรือนละไม่เกินหนึ่งร้อยตันไม่ซ้ำแปลงผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับการชดเชยต้องมีการขึ้นทะเบียนการเพาะปลูกมันสำปะหลังกับทางกรมส่งเสริมการเกษตรที่มีวันเพาะปลูกตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมถึงมีการแจ้งระยะเวลาเก็บเกี่ยวนะครับนับจากวันที่เพาะปลูกไม่น้อยกว่า แปด เดือนแต่ว่าไม่เกิน สิบสอง เดือนซึ่งระยะเวลาการชดเชยส่วนต่างตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ระยะเวลาของโครงการนะครับ หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็มีวงเงินงบประมาณรวมอยู่ที่ หกพันแปดร้อยสิบเอ็ด ล้านบาท โดยที่จะมีการนำเสนองบดังกล่าวนี้ต่อที่ประชุมครม.หรือว่าคณะรัฐมนตรี ให้มีการพิจารณาเป็นลำดับต่อไปและก็นอกจากนี้ที่ประชุมก็ยังมีการเห็นชอบมาตรการคู่ขนาน สี่ โครงการนะครับที่จะนำมาช่วยเหลือในการรักษาเสถียรภาพราคามันสำปะหลังซึ่งได้แก่โครงการเพิ่มประสิทธิภาพการเพาะปลูกมันสำปะหลัง โครงการสินเชื่อเพื่อรวบรวมมันสำปะหลังและก็สร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร โครงการชดเชยดอกเบี้ยในการเก็บสต็อกมันสำปะหลังและก็โครงการเพิ่มศักยภาพในการแปรรูปมันสำปะหลังและก็เห็นชอบการเข้าร่วมโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกมันสำปะหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามทับหกสิบสี่ ที่ตกหล่นนะครับของเกษตรกรที่มีวันเพาะปลูกก่อนวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็เก็บเกี่ยวหลังวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็จำนวนพี่น้องเกษตรกรอยู่ที่ แปดหมื่น กว่ารายนะครับรวมถึงก็มีการเห็นชอบขยายระยะเวลาดำเนินโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมโรคใบด่างมันสำปะหลังแบบครอบคลุมพื้นที่ซึ่งเดิมทีแล้วจะสิ้นสุดโครงการวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับขยายเป็นสิ้นสุดโครงการวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า รวมถึงก็มีการเห็นชอบค่าขนส่งเพิ่มเติมภายใต้กรอบวงเงินค่าท่อนพันเดิมที่รับการอนุมัติจากครม.นะครับหรือว่าคณะรัฐมนตรีจำนวนอยู่ที่ ยี่สิบสี่จุดแปด ล้านบาทโดยที่ใช้กรอบวงเงินงบประมาณวงเงินเดิมนะครับที่เคยได้รับการอนุมัติก็เป็นข่าวล่าสุดที่นำมาแจ้งให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่มันสำปะหลังทั่วประเทศได้รับทราบกันนะครับมาที่ข่าวของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารากันบ้างในตอนนี้ ทาง Facebook กยทหรือว่าทางการยางแห่งประเทศไทย อาร์ เอ โอ ที นะครับซึ่งทางกยทได้มีการมอบประกันอุบัติเหตุแก่พี่น้องชาวสวนยางถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านรายก็ได้มีการจับมือกับบริษัททิพยประกันภัยพร้อมดูแลให้ความคุ้มครองแล้วนะครับล่าสุดทางกยททำประกันภัยมอบชาวสวนยางทุกช่วงอายุที่ขึ้นทะเบียนกับทางกยทกว่า หนึ่งจุดสี่ ล้านรายโดยให้บริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนเป็นผู้รับทำประกันพร้อมกับดูแลและก็ให้ความคุ้มครองอย่างทั่วถึงแล้วตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ทางด้านนายณกร ตรรกวิรพัทผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยได้มีการเปิดเผยว่าการยางแห่งประเทศไทยหรือว่าทางกยท ได้มีการดำเนินการจัดทำประกันภัยอุบัติเหตุให้กับกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางทุกช่วงอายุที่ขึ้นทะเบียนกับทางกยทภายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจำนวนทั้งสิ้นอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนเจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด ราย ซึ่งก็เริ่มคุ้มครองตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป โดยทางกยทนะครับได้มีการมอบประกันนี้ก็เพื่อเป็นสวัสดิการแก่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางกรณีเสียชีวิตหรือว่าเกิดจากการบาดเจ็บทุพพลภาพถาวรอย่างสิ้นเชิงซึ่งก็มีสาเหตุมาจากอุบัติเหตุถูกฆาตกรรมและก็ถูกทำร้ายร่างกายนะครับวงเล็บ โดยผู้เสียหายไม่ได้มีเจตนาให้เกิดขึ้นเพื่อหวังรับเงินเอาประกันภัยซึ่งก็สูงสุดรายละ ห้าแสน บาทรวมถึงอุบัติเหตุที่เกิดจากการขับขี่โดยสารรถจักรยานยนต์นะครับสูงสุดรายละ สองแสนห้าหมื่น บาท และก็นอกจากนี้กรณีเสียชีวิตจะได้รับเงินค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพรายละ สามหมื่น บาทซึ่งทางกยทก็จะมีการมอบเงินช่วยเหลือให้แก่ทายาทอีกรายละ สามพัน บาทก็เพื่อเป็นสวัสดิการของเกษตรกรชาวสวนยางเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับนอกจากนี้ทางกยทได้มีการพิจารณาและก็คัดเลือกบริษัททิพยประกันภัยจำกัดมหาชนซึ่งก็ถือว่าเป็นบริษัทประกันชั้นนำที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและก็มีรัฐวิสาหกิจหลายแห่งเป็นผู้ถือหุ้นก็มีผลงานเป็นที่น่าเชื่อถือและก็มีสาขาจุดบริการลูกค้าตลอดจนก็มีตัวแทนประกันกระจายครอบคลุมอยู่ทั่วประเทศก็ทำให้มั่นใจได้ว่าพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางจะได้รับความสะดวกในการประสานงานและก็ดูแลเป็นอย่างดี รวมทั้งนอกจากนี้นะครับจะติดต่อตรงที่สำนักงานสาขาหรือตัวแทนของบริษัทในพื้นที่แล้วทางบริษัททิพยประกันภัยก็ยังมีแอปพลิเคชันนะครับที่ชื่อว่า Tip Flat Claim ที่เป็นอีกหนึ่งช่องทางให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางหรือว่าทายาทเกษตรกรสามารถที่จะยื่นเรื่องแล้วก็ติดตามสถานะการเรียกร้องค่าสินไหมได้ ก็ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็ช่วยหลีกเลี่ยงการเดินทางพบปะผู้อื่นก็เพื่อความปลอดภัยในเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในตอนนี้ด้วยนะครับนอกจากนี้การดูแลพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนั้นถือว่าเป็นสิ่งที่ทางกยทให้ความสำคัญเป็นลำดับต้นๆทางกยทจึงมีการกำหนดกฎเกณฑ์ในการประมูลว่าบริษัทที่จะเข้ามาเป็นผู้รับทำประกันต้องเป็นบริษัทที่มีขนาดใหญ่หรือมีเงินทุนจดทะเบียนห้าร้อยล้านบาทเพื่อให้ได้บริษัทที่มั่นคงมีเสถียรภาพไม่เกิดปัญหาเหมือนที่ผ่านๆมาสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางบางส่วนนะครับที่ยังไม่รับค่าสินไหมทดแทนนั้นกยทไม่ได้นิ่งนอนใจล่าสุดได้มีการทำหนังสือแจ้งไปยังทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับและก็ส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยหรือว่าทางคปภ.ให้เร่งรัดบริษัทประกันที่เคยเป็นคู่สัญญาเดิมกับทางกยททั้งสองแห่งให้เร่งดำเนินการจ่ายค่าสินไหมทดแทนให้แก่ทายาทของเกษตรกรโดยเร็วที่สุด ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยกล่าวทิ้งท้ายไว้นะครับและพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารานะครับก็สามารถที่จะตรวจสอบรายชื่อของเกษตรกรชาวสวนยางที่มีสิทธิ์ได้รับสวัสดิการประกันอุบัติเหตุกลุ่มก็ลิงก์นะครับอยู่ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับซึ่งทางแอดมินก็จะใส่ลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับรวมถึงโพสต์แรกใต้คลิปนี้ด้วยนะครับพี่น้องสามารถที่จะกดลิงก์ตัวนี้เข้าไปเช็คได้นะครับทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข่าวที่นำมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้รับทราบกันถ้ามีข้อมูลรวมถึงรายละเอียดเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบกันอีกครั้งก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ